สวัสดีครับชาวราศีธนูยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบาย Boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนูหรือชาวราศีธนู สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับ จะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนมิถุนายน 2568 นี้ เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นรู้สึกยังไงสำหรับตัวคุณเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอด Line ID มาได้ที่ user Boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันว่าชาวราศีธนูลัคนาธนูจะเป็นอย่างไรกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ เขาคิดยังไงสำหรับตัวคุณไพ่ใบแรกนะครับได้เป็นไพ่ Two of Swords The Sun Eight of Wands Four of Cups ใบสุดท้ายเป็นไพ่ The Star ครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของชาวราศีธนูเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเท่าที่ดูดาวประจำตัวของชาวธนูลัคนาธนูได้เดินโคจรไปอยู่ในภพเรือนที่7ของลัคนาเรียกว่าตำแหน่งเล็งลักนะครับหรือว่าเป็นตำแหน่งปัตตนิคือเรือนที่7นั่นเองได้ตำแหน่งเป็นอุดมนร ธนูด้วยนะครับนรราศีของธนูก็อาจจะได้ลักษณะของความอุดมสมบูรณ์ความมั่นคงไม่ใช่สิความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์นะครับความอุดมสมบูรณ์ในที่นี้หมายถึงการมีการลงหลักปักฐานกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ดีหรือมีโอกาสที่จะมีความสุขความสมหวังได้นะครับในตำแหน่งอุดมเกณฑ์ก็จะถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีและได้ตำแหน่งเป็นปรักเกษตรและอุจจาวิราชด้วยนะครับหมายความว่ามีหลายตำแหน่งมากๆเลยที่รองรับสำหรับชาวธนูก็จะทำให้ตัวคุณนั้นมีโอกาสที่จะมีความสุขความสมหวังแต่มันจะมีข้อเสียอยู่เล็กน้อยการที่ดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจรเป็น7กับลัคนาและเป็นดาวประจำตัวเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นตำแหน่งปารักเกษตรมันแปลว่าความไม่เข้มแข็งนะครับของตัวตนของเราแต่จะดีในลักษณะของการที่อาจจะดูอ่อนอกอ่อนใจเข้าหากับคู่ครองคนรักได้ดีขึ้นแต่มันจะทำให้สภาวะจิตใจของคุณเกิดไพ่แบบนี้เลย Four of Cups นะครับแล้วก็ Two of Swords คือมันจะมีความลังเลความรู้สึกในเรื่องของการไม่เป็นตัวของตัวเองสักระยะหนึ่งมันอาจจะทำให้เราไขว้เขว นิดหน่อยเพราะว่าอะไรครับเพราะเราต้องการกำลังใจเราต้องการความรู้สึกดีๆจากคู่ของเรานะครับมา support มาช่วยเหลือมาดูแลตัวเราเองมันก็เลยทำให้ตัวเราเองเนี่ยค่อนข้างที่จะดูไม่ค่อยเข้มแข็งอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้ส่วนตัวเขาเองนะครับก็มีโอกาสแนวโน้มของความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะมีโอกาสที่จะเข้าหากับตัวเรานะครับก็ค่อนข้างโอเคแต่ตามจริงน่าจะเป็นตัวคุณที่จะเข้าหาเขามากกว่านะครับในตาม horasat ก็จะบอกแบบนั้นเพราะดาวประจำตัวไปอ่อนกำลังลงอยู่ในเรือนคู่ นะเหมือนกับว่าคู่เนี่ยจะได้เปรียบเราแต่เขาก็จะมองเห็นถึงตัวเราเองมากขึ้นให้ความสำคัญกับตัวเรามากขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าตัวเราเองจะไปทำให้เขามีความรู้สึกดีๆสิ่งดีๆแล้วเขาก็จะช่วยเหลือ support กับตัวเราเองดีได้ด้วยกับในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับถ้าเกิดตัวเราเองกับเขาเนี่ยมี passion ดึงดูดในลักษณะของความรักที่ดีต่อกันเนี่ยมันก็จะเป็นพลังงาน energy กับการที่จะก้าวไปสู่ความรู้สึกและความสำเร็จ Eight of Wands คือการพุ่งทะยานไปสู่ความรู้สึกที่ดีนะครับแล้วก็สามารถที่จะลงตัวกับในเรื่องของความสัมพันธ์ทำให้ความสัมพันธ์ดูมีอนาคตมีการเริ่มต้นมีความสุขมีความชัดเจนที่ดีจากไพ่ The Sun ได้ด้วย มีความชัดเจนได้ด้วยแล้วก็มีความ สำเร็จได้นะครับส่วนไพ่ The Star เนี่ยหมายถึงความหวังใหม่ความรู้สึกดีๆการถ่ายเทพลังงานการ balance ความสมดุลความรู้สึกสิ่งต่างๆมันจะค่อยๆดีขึ้นพัฒนามากขึ้นทำให้ความสัมพันธ์มันไปต่อในทิศทางที่ดีมีอนาคตนะครับกับในเรื่องของความรู้สึกแบบนี้ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันดังนั้นชาวธนูลัคนาธนูก็จะเกิดผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีแบบนี้เป็นต้น อิทธิพลของดาวเสาร์เนี่ยจะโคจรเข้าสู่เรือนพันธุนะครับอันนี้ต้องระมัดระวังเล็กน้อยการที่ดาวเสาร์เนี่ยโคจรไปอยู่ในตำแหน่งที่4ของลัคนาเรียกว่าตำแหน่งเบียนลัคนะครับเป็นตำแหน่งที่อาจจะทำให้เกิดความรู้สึก อึดอัดใจกับคนในครอบครัวอะไรแบบนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องของญาติพี่น้องครอบครัวของเราที่จะสร้างความอึดอัดใจแล้วก็ไม่ได้ดั่งใจแล้วมันมีผลกระทบต่อในเรื่องของความสัมพันธ์บ้างอันนี้ก็ต้อง ค่อยเป็นค่อยไปนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อว่าดวงของเขาคนนั้นรู้สึกยังไงสำหรับชาวราศีธนูลัคนาธนูเพิ่มเติมกันต่อ ไพ่ใบแรกแถวล่าง The Lover นะครับ6ไม้ อัศวินถือถ้วย ราชินีถือดาบ8ถ้วยอิทธิพลใต้สำรับ9 7ไม้ ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ยมีราชินีถือดาบปรากฏขึ้นมาดังนั้นเนี่ยอารมณ์ความรู้สึกระหว่างเขากับเราเนี่ยมันจะมีแกลบมีช่องว่างนะครับมีความรู้สึกว่าแบบ มันดูไม่ได้ดั่งใจอ่ะ มันก็เลยอาจจะทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะเป็นตัวเขาหรือเปล่าเพราะเราเปิดไพ่ของเขา มี8ถ้วยมา มี2ดาบมันมีความรู้สึกลังเลใจความไม่แน่นอนในเรื่องของภาวะอารมณ์ แล้วก็มีโอกาสของการเดินจากไปอันนี้สำหรับบางคนนะแล้วมีไพ่ใบนี้ด้วย มันเหมือนกับว่าค่อนข้างที่จะดูมีพลังงานของความรู้สึก ที่ต้องใช้ความพยายามมากก็เลยมีความรู้สึกว่าไม่อยากไปต่อกับความรู้สึกและความสัมพันธ์หรือเปล่านะครับ7ไม้เนาะมันก็เลยแบบเหมือนอยากจะ นิ่งหยุดแล้วก็อยากจะ เขาเรียกว่าเหมือนกับพอแค่นี้อะ ในสำหรับบางคนนะครับไม่ได้ทุกคนหรอก เพราะมีความรู้สึกว่า มันไปต่อลำบากหรือมันไปต่อแต่มันก็ดูไม่สุดกับอีกคนนึงเพราะว่าอะไรครับเพราะดาวประจำตัวของคุณอ่อนกำลังลงเป็นปรเกษตรเป็นตำแหน่งที่ไม่มั่นคงในเรื่องของสภาวะตัวตนแล้วก็ภาวะจิตใจจึงทำให้เราค่อนข้างที่จะดูสับสนนิดนึงแล้วยิ่งมาเจอราชินีถือดาบเหมือนกับเขาค่อนข้างแข็งกับเรา เราเลยมีความรู้สึกว่า มันไม่โอเคเท่าไหร่เนาะเพราะว่าบางครั้งอ่ะการที่ เขากับเราอ่ะมีพฤติกรรมกับในเรื่องของราชินีถือดาบเนี่ยบางครั้งมันก็ดูหงุดหงิดใจรู้สึกลำบากใจรู้สึกเหมือนกับ ถูกควบคุมในเรื่องของความกดดันมันก็เลยทำให้ปัญหาสิ่งต่างๆมันดูลำบาก นิดนึงแต่ ถ้าตัวเราเองอ่ะพยายามปล่อยวางความรู้สึกจาก The Star คือการละทิ้งการ ชำระล้างความรู้สึกอะไรแบบนี้มันอาจจะมีความหวังใหม่ที่ดีขึ้นจากไพ่ The Sun นะครับ The Star กับ The Sun เนี่ยมา The Star คือดวงดาว The Sun คือดวงอาทิตย์มันก็เหมือนกับว่าสอดคล้องกันนะครับไปในทางเดียวกันที่ดีได้ดังนั้นเนี่ยถ้าไม่เหนือบ่ากว่าแรงลองถอยห่างออกจากความสัมพันธ์แล้วลดความคาดหวังลงไปสักเล็กน้อยดูอาจจะทำให้ทุกอย่างดูโอเคขึ้นสำหรับชาวธนูเพราะดาวประจำตัวอ่อนกำลังลงยังไงคุณก็ต้องยอมเขามากขึ้นถึงจะทำให้ความสัมพันธ์มันไปต่อได้แต่ไม่ได้สนับสนุนให้ทุกคนอ่อนใจหรือว่า มาแบบยอมให้เขาทุกคนนะครับผมไม่ได้บอกนะ ผมบอกว่าให้คุณอ่อนลงนิดนึงอะไรยอมได้ยอมอะไรยอมไม่ได้ก็ปรับก็เคลียร์กันไปตามนั้นเนาะเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันจะนำมาซึ่งความสำเร็จเกิดขึ้นถ้าเราใช้ความอดทนความพยายามและเขาเป็นคู่ของเราจริงๆยังไงเขาก็ไปต่อกับความสัมพันธ์เพราะว่า2ใบเนี้ยมันแปลว่าการเยียวยาการฮีลลิ่งแล้วมันก็จะทำให้ทุกอย่างเดินหน้าต่อกับความสัมพันธ์ที่ดีมีอนาคตดูมีการเริ่มต้นดูมีความสดใสดูมีความรู้สึกดีๆ fulfill successful แบบนี้เป็นต้นดังนั้นเนี่ยชาวธนูค่อนข้างดีแน่นอนเพียงแต่อย่างที่บอกไปว่ามันอาจจะมีประเด็นและปัญหาของความ ไม่เข้าใจกันเล็กน้อยหรือการใช้อารมณ์ในการตัดสินใจอิทธิพลของดาวอังคารนะครับโคจรไปอยู่ในภพเรือนสุภะเล็งกับดาวราหูเนาะก็เป็นได้คู่ธาตุลมก็เลยอาจจะดูมีอารมณ์มีความรู้สึกที่อาจจะ ต้องค่อยเป็นค่อยไปในการที่จะต้องตัดสินใจนะครับถ้าเรามี passion มันก็จะแบบพุ่งทะยานเลยแต่ถ้าเรา passion drop นะครับมันก็จะทำให้ความสัมพันธ์นั้นดูแบบ มีนัยยะในการ balance สมดุลได้โอเคขึ้น มีไพ่ The Lover นะครับ กับไพ่อัศวินถือถ้วย แล้วก็ไพ่หกไม้มา โอกาสของความสัมพันธ์มันไปต่อได้อยู่แล้ว มันมีโอกาสสำเร็จได้ The Sun นะครับ กับ 6 ไม้เนี่ยหมายถึงความสำเร็จทั้งคู่เลย มันเหมือนเป็นการการันตีระหว่างกันและกัน อัศวินถือถ้วยคือพลังงานของความรู้สึกที่ความรักความสัมพันธ์มันจะขยับแล้วมันก็ move แล้วก็เดินหน้าต่อกับความรู้สึกที่ดีต่อกันได้ อันนี้บอกเลยว่าชาวราศีธนูค่อนข้างดูมีพลังงานดีๆ ความรู้สึกดีๆ ที่เขาอาจจะยังรักเรา เข้าใจเรา หรือยังมีความรู้สึกดีกับเรา แต่ถ้าเราลดความคาดหวัง ลดความรู้สึกนอย รู้สึกอะไรแบบนี้ลงไปนะครับ มันก็น่าจะดีขึ้น แต่ถ้ามันเป็นฝั่งเขาที่นอยที่รู้สึกไม่ค่อยโอเค หรือยังสองจิตสองใจ ให้ตัวคุณเองสร้างความเชื่อมั่นให้กับตัวเขามากขึ้น แล้วเขาก็จะมีความรู้สึกดีที่ตอบรับในสิ่งที่คุณปรารถนาได้ด้วยเช่นกัน มันก็จะเป็นการเกื้อหนุนกันและกันที่ดีขึ้น อันนี้มันเป็นพลังงานดีๆที่ชาวราศีธนูลัคนาธนูจะได้รับโอกาสสิ่งต่างๆที่ดี ดังนั้นบอกไว้เลยว่าโอกาสดีๆแบบเนี้ยมันย่อมเกิดกับตัวคุณได้ ถ้าชาวธนูนั้นรู้จักที่จะ healing ตัวเองนะปล่อยวางความรู้สึกหรือว่าพยายามที่จะต้องถ่ายเทพลังงานสิ่งต่างๆออกไปแล้วโอกาสของความรักที่ดี โอกาสของความสำเร็จ โอกาสของการเจริญเติบโตจะมาถึงตัวคุณเองมากขึ้น ถ้าตัวคุณเองกำลังมีความรู้สึกว่าเรากำลังใช้ความอดทนพยายามมากเกินไป ให้เราพยายามหยุด พักแล้วก็ถอยห่างออกจากความสัมพันธ์ไปดู แล้วรอดูปฏิกิริยาของเขาคนนั้น ว่ามันมีโอกาสที่เขาจะเดินเข้าหาเราได้มากขึ้นไหม เพราะอัศวินถือถ้วยแปลว่าการเดินเข้าหาตัวเราได้ดีขึ้นก็เป็นไปได้ เพราะมีการชำระล้างความรู้สึกที่ดีแล้ว มันก็จะทำให้เขากับเรามีพลังงานในการดึงดูดใจความรู้สึกที่ดี แล้วทำให้เกิดการ มองหน้ากันและเข้าหากันได้ดีขึ้น แบบนี้ก็เป็นไปได้นะครับ ดังนั้นโอกาสของความสำเร็จยังดีสำหรับชาวธนู ทั้งหมดนี้นะครับยังเป็นโอกาสที่ทำให้ชาวธนูมีอนาคตกับการเดินหน้าต่อ ฝากนะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กด Support กับช่องของเราด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครต้องการติดต่อดูดวงแบบแม่นยำกว่านี้ รบกวนดูดวงส่วนตัว add Line ได้ที่ Boopaya ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจกับช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ